นี่คือกุฏิของพระภิกษุสงฆ์ที่เฮ็ดถวายให้กับญาติโยม ญาติพี่น้องได้เฮ็ดถวายกับพระที่เป็นลูกหลานอยู่กับบ้าน
ป้าก็เอามา ความมีก็เอามา
ตั้งใจสิเฮ็ด
เขาบอกว่าต้มบอกเขา
ขึ้น อีกสองหลัง เพื่อให้
ความมีก็บอก
พระภิกษุสงฆ์ได้อยู่ใกล้ๆ กับศาลาการเปรียญหลังนี้ อันนี้แล้วก็หลังที่สามก็จะเฮ็ดขึ้นให้ หลังละประมาณ 40,000 กว่าบาท โดยงบประมาณ โดยที่บ่รวมค่าสร้าง เพราะว่าสร้างนี่ก็เป็นลูกหลาน เป็นโยมของพระสงฆ์ ลูกหลานที่อยู่กับวัดหนองตะไก้นะครับ ก็คงมีโอกาสที่ได้ร่วมบุญกุศลมากับป้า มากับลุง กับญาติพี่น้องทุกคนอยู่ ผู้ใดสนใจก็
ออกไปบ้าน
มาร่วมบุญร่วมกุศลกันเด้อ
อันมัน
วัดบ้านหนองตะไก้ตำบลหนองขาม
เอาแหวนมันไว้แล้วก็
อำเภอ
มันสิเอา
คอนสวรรค์
มันอาบน้ำมาแล้วมันก็มาเลย มันลืม
ร่วมบุญ
เก็บไว้มัน
อันนี้บ่มีค่าสร้างเด้อ
ใช่แล้ว
สร้างเพิ่นเสียสละเฮ็ดให้ฟรีนะครับ เพียงแค่ออกค่าอุปกรณ์ซื้อวัสดุมาเฮ็ดให้ สร้างกันให้ฟรี คือญาติกันกับพระสงฆ์ที่ว่าเสียสละ ปรารถนาสูงยิ่งที่สิ เรียกว่าให้การสนับสนุนโยมอุปัฏฐาก ก็บำรุงบวรพระพุทธศาสนาให้สืบไป